안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของ Girls' Generation นะครับที่ในตอนนี้ได้ออกมาพูด แล้วก็ให้คำสัมภาษณ์กับทาง Rolling Stone เกี่ยวกับการคัมแบ็กในรอบ ห้า ปีนะครับหลังจากที่ Forever One นั้นถูกปล่อยออกมาเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบเดบิวต์ สิบห้า ปี และก็ได้มีการพูดคุยกันมากมายเลยในคำสัมภาษณ์จาก Rolling Stone แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งอย่างนะครับที่สาวๆ Girls' Generation นั้นได้พูดถึงวงรุ่นน้อง Girl Group ที่พวกเธอนั้นเนี่ยเอ็นดูแล้วก็ชื่นชอบกันมากๆ ซึ่งเหล่ารุ่นพี่ SOSHI นะครับก็ได้พูดถึงรุ่นน้อง Girl Group gen ใหม่ในตอนนี้ที่เดบิวต์มา แล้วก็มีหลายวงมากๆเลยที่พวกเธอนั้นมองเห็นการเติบโตของเด็กๆรุ่นใหม่แล้วก็รู้สึกภูมิใจนะครับที่พวกเธอนั้นแต่ก่อนเนี่ยก็เคยเป็นเด็กที่มีความฝันเหมือนกัน และก็เติบโตมาเป็นเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นพี่ที่มากความสามารถแล้วก็มีประสบการณ์แถมยังเป็นวงที่มีคุณภาพมากๆ พวกเธอเนี่ยมองเห็นไปยังเด็กๆรุ่นใหม่แล้วก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ภูมิใจในตัวเด็กๆตัวน้อยๆเหล่านั้นที่เดินตามความฝันมาจนสำเร็จได้และได้เดบิวต์มาเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นใหม่ในตอนนี้นั่นเองโดย Hyoyeon นะครับก็ได้มีการให้คำสัมภาษณ์เอาไว้ด้วยว่าเธอนั้นเนี่ยได้มีโอกาสร่วมงานกันกับวงเกิร์ลกรุ๊ปรุ่นน้องที่เป็นเจเนอเรชันใหม่สำหรับเกิร์ลกรุ๊ปในวงการ K-pop ตอนนี้นั่นก็คือ Winter แล้วก็ Karina นั่นเองนะครับซึ่งทั้งสองคนนั้นเนี่ยก็เคยร่วมงานกับ Hyoyeon ที่อยู่ในโปรเจกต์พิเศษอย่าง Girls on Top นะครับกับวง Got the Beat ที่เป็นวงเฉพาะกิจที่มีการรวมตัวสมาชิกจากวง Girl Group ใน เอส เอ็ม นั้นมาเดบิวต์หรือว่ามารวมตัวกันใหม่ในวง Got the Beat นั่นเองนะครับซึ่ง Hyoyeon เนี่ยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ Got the Beat เช่นเดียวกัน เธอเนี่ยได้บอกเอาไว้นะครับว่าในตอนนั้นได้ร่วมงานกับ Winter แล้วก็ Karina จาก aespa และก็เลยทำให้เธอนั้นเนี่ยคอยเฝ้ามองดูการเติบโตของสาวๆทั้งสองคนรวมไปถึงสมาชิกอีกสองคนจาก aespa อยู่เสมอ เป็นอะไรที่ดีมากๆเลยที่ Hyoyeon นั้นได้เห็นเหล่าเด็กๆ aespa ได้ทำกิจกรรมร่วมกันที่ต่างประเทศแล้วก็ได้รับการตอบรับ รวมไปถึงได้รับความรักมากมายจากแฟนๆทั่วโลกแบบนี้ นอกจากนั้นนะครับ TAEYEON เนี่ยก็ยังได้ออกมาให้คำสัมภาษณ์และพูดถึงสาวๆ aespa ด้วยเช่นกัน เพราะว่า TAEYEON เนี่ยก็เป็นหนึ่งใน Got the Beat เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ได้ทำงานร่วมกันกับ aespa Karina แล้วก็ Winter นะครับ TAEYEON นะครับได้บอกว่าเธอนั้นเนี่ยก็ชื่นชอบสาวๆ aespa เช่นเดียวกัน และได้บอกต่อด้วยว่าทุกๆการโปรโมทและทุกๆกิจกรรมที่ aespa นั้นได้ทำตอนนี้ TAEYEON เนี่ยก็คอยตามดูอยู่ตลอดเลย และ TAEYEON เนี่ยก็ยังได้บอกด้วยนะครับว่าในตอนนี้วงไอดอลเนี่ยเกิดขึ้นมาใหม่มากมาย TAEYEON เนี่ยก็ได้ตามดูแล้วก็คอยติดตามอยู่เช่นเดียวกัน TAEYEON ยังบอกด้วยนะครับว่าความสดใหม่ของเด็กๆรุ่นใหม่ในตอนนี้นั้นทำให้ TAEYEON นั้นรู้สึกใกล้เคียงมากๆเลยกับตอนที่ Girls' Generation นั้นเดบิวต์ในช่วงแรกๆนะครับ นอกจากนั้นเนี่ย TAEYEON ก็ยังได้มีการแอบพูดเล็กๆน้อยๆนะครับเกี่ยวกับการแต่งตัวและการแต่งหน้าของเด็กๆเจนใหม่ในตอนนี้นะครับว่าเวลาที่เธอนั้นเห็นเด็กๆเจนใหม่เนี่ยได้มีการเดบิวต์ด้วยลุคที่ no make up นะครับมีการทำทรงผมหรือว่าแต่งตัวแต่งหน้าเนี่ยที่เรียบง่าย ไม่ได้มีการแต่งตัวแต่งหน้าอะไรม มากๆเนี่ยมันทำให้เธอนั้นรู้สึกไปถึงการเดบิวต์ของวงตัวเองอย่าง Girls' Generation ที่เดบิวต์มาในตอนนั้นเรียกได้ว่าแทบจะหน้าสดกันเลยนะครับเมื่อ TAEYEON เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เลยทำให้คิดถึงตัวเองตอนเป็นเด็กๆที่ได้เดบิวต์ใน Girls' Generation ใหม่ๆ นอกจากสองสาว TAEYEON แล้วก็ Hyoyeon นะครับที่ออกมาบอกว่าชื่นชอบ aespa มากๆเนี่ยก็ยังมีทิฟฟานี่วังมิยองอีกคนนะครับที่ออกมาพูดว่าเธอนั้นเนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็ติดตามดู aespa เหมือนกัน เธอเนี่ยรู้สึกมีความสุขมากๆเลย ที่ได้เรียนรู้แล้วก็คอยเฝ้ามองการเติบโตของเด็กๆ aespa ที่สำคัญนะครับคอนเซปต์ของ aespa หรือว่าการถ่ายทำการทำงานต่างๆของ aespa เนี่ยทำให้เธอได้เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมมากมายในสิ่งที่ทิฟฟานี่เนี่ยยังไม่รู้นะครับในงาน K-pop รุ่นใหม่หรือว่าในวงการ K-pop ตอนนี้นะครับที่มีการเติบโตขึ้นไปมากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นในผลงานเพลง หรือว่าในผลงานของการทำ เอ็ม วี คอนเซปต์ต่างๆที่น่าสนใจจาก aespa เนี่ยทำให้ทิฟฟานี่นั้นตื่นเต้นมากๆที่ได้ติดตาม เรียกได้ว่าน้องๆ aespa นะครับที่เติบโตมาในค่ายเดียวกันนั้นเนี่ยก็มีเหล่าพี่ๆ SOSHI นะครับคอยเป็นแม่ยกที่ดีมากๆ และก็ชื่นชอบพร้อมกับเอ็นดูสาวๆ aespa กันมากๆเลยซันนี่นะครับยังได้มีการออกมาให้คำสัมภาษณ์ต่อด้วยเช่นเดียวกันว่าเธอนั้นเนี่ยได้มีการเฝ้ามองวงเกิร์ลกรุ๊ปอายุน้อยที่เพิ่งจะเดบิวต์มา และก็อยู่ในเจเนอเรชันใหม่ๆนะครับเธอเนี่ยก็เฝ้ามองด้วยความภาคภูมิใจเลย หลายๆ ครั้งเนี่ยที่ซันนี่อยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยหรือว่าอยากให้คำแนะนำแต่เธอนั้นก็ไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ซันนี่ก็ยังได้บอกไปถึงน้องๆ ที่ได้อ่านคำสัมภาษณ์นี้นะครับบอกว่าถ้าหากมีปัญหาอะไรเกิดขึ้น หรือว่าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมในวงการ K-pop ที่พวกเขาเนี่ยยังไม่รู้หรือว่าอยากรู้เนี่ยถ้าหากซันนี่ช่วยได้ก็สามารถทักซันนี่มา แล้วก็บอกซันนี่มาได้เลยนะครับซันนี่เนี่ยยินดีที่จะช่วยแล้วก็ให้คำแนะนำพร้อมกับให้คำปรึกษามากๆ เพราะว่าเธอนั้นอยากให้น้องๆเนี่ยเติบโตไปเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าไปเป็นไอดอลที่ดีนั่นเอง เมื่อเห็นคำสัมภาษณ์ของสาวๆ SOSHI แล้วนะครับก็รู้สึกได้เลยว่าพวกเธอนั้นเติบโตขึ้นมามากๆ และก็เติบโตมาเป็นรุ่นพี่ที่ดีมากๆเช่นเดียวกันนะครับเหล่าโซวอนเนี่ยคงจะภาคภูมิใจกันมากๆเลยกับความสำเร็จแล้วก็ความน่ารักของ SOSHI ในตอนนี้ ที่ถึงแม้ว่าจะแยกย้ายกันไปเติบโตแล้วกลับมารวมตัวกันใหม่ พวกเธอนั้นก็ยังคงให้ความรักแล้วก็มอบความเป็นรุ่นพี่ที่ดีให้กับวงน้องๆรุ่นใหม่กันอีกด้วยสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็แวะมาอัปเดตเรื่องราวของ SOSHI ให้ทุกคนได้รับทราบกัน รวมไปถึงเรื่องราวของ aespa ด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่สาวๆ SOSHI บอกว่าชื่นชอบแล้วก็เอ็นดูน้องๆ aespa กันมากๆ คลิปนี้อมก kpop เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปแล้วใครมีความรู้สึกยังไงคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง